รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดยธนาคารออมสิน น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก ข่าวเลิศสุดสยาม ช่วง Fab Party นะคะวันนี้ชินพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ที่งานอาหารนะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลอาหารสวิตเซอร์แลนด์คุณผู้ชม เราอยู่กันที่นี่เลย The Grand Fourwings Convention Hotel นะคะเขาบอกว่ามีงานเทศกาลอาหารหรือว่า Swiss Treat กันบรรยากาศจะเป็นยังไง เมนูจะเป็นแบบไหนบ้าง แล้วก็มีใครมาแนะนำเมนูอะไรพิเศษบ้างติดตามชินมาเลย พูดถึงอาหารสวิสแล้วโอ้เราก็คิดไม่ออกนะ คิดถึงแต่ช็อกโกแลต เดี๋ยวดูซิว่าจะมีเทศกาลอาหารอะไร แบบเมนูสไตล์สวิสมาฝากเราบ้างค่ะ
อาหารสวิสนะครับของเราจะจัดตั้งแต่วันที่ 17 นะครับมีนาถึงวันที่ 3 นะครับเมษายนนะครับเชฟนะครับของเราเนี่ยเชฟจากประเทศสวิสเลยนะครับมีประสบการณ์จากการทำงานนะครับ 30 ปี เชฟจะทำแบบอาหารเป็นสวิสดั้งเดิมเลยนะครับ
เรียกว่าเป็น traditional จริง ๆ เลย
จริง ๆ เลยครับ เมนูเด็ด ๆ ของเชฟแดเนียลเองเนี่ยก็จะเป็นชีสเลสอยู่ด้านหลังเนี่ยแหละครับ
ด้านหลังนี่เองนะคะ จะเป็นชีสนะคะต่างๆนะคะแล้วนอกจากชีสแล้วเรายังมีเมนูอะไรอีกคะ
จะมีเป็น veal ครับผมเสิร์ฟ veal นะครับพร้อมกับตัว Lagoon mushroom ตัวนี้ก็น่าทานอีกเหมือนกันนะครับ
แล้วก็หาทานยากด้วย
ยากครับยากครับ แล้วก็จะเมนูอีกตัวหนึ่งจะเป็นเมนู Rabbit นะครับเป็นเมนูอาหาร traditional เหมือนกันนะครับของชาวสวิสที่เขาชอบทานกระต่ายกันก็มีเหมือนกันครับผม
ค่ะ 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 คนไทยอาจจะตกใจนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าก็เหมือนกันบ้านเราหลายอย่าง ต่างชาติก็ตกใจนะคะ แต่ว่าลองมาชิมดูเพราะว่าเชื่อว่าแหมสวิตเซอร์แลนด์ยังทานได้ คนไทยนะคะก็ต้องทานกันได้ลองดูเพราะว่าเป็น traditional ของเขาจริงๆ แล้วก็มีความพิเศษที่เชฟเนี่ยตั้งใจจริงๆเลย นอกจากนั้นอย่างขนมช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้มีไหมคะแต่ว่ารับรองเลยว่าคนไทยต้องรอมาก
คือถ้าเกิดว่าเป็นเมนูของหวานของชาวสวิสเนี่ยก็จะต้องขึ้นชื่อเรื่องช็อกโกแลตฟองดูช็อกโกแลตก็เป็นไฮไลท์ของสวิสเหมือนกันนะครับแล้วก็มีช็อกโกแลตฟองดูใหญ่มากครับอยู่ฝั่งด้านนู้นนะฮะเป็นช็อกโกแลตฟองดูเป็น
ค่ะ อ๋อ
tower เลยนะครับจะ
ค่ะ
dip กับพวกผลไม้สดนะครับหรือว่าจะเป็นพวกผลไม้แห้งเป็นเมนูช็อกโกแลตที่เป็นคนที่ชอบช็อกโกแลตจริงๆก็จะชอบนะครับเป็นช็อกโกแลตจากสวิสเลยเหมือนกัน
อ่า ค่ะ เรียกว่าพร้อมเลยนะคะ แถมยังมีเมนูอาหารในสไตล์ของสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งหาทานได้ยากมากๆ ก็น่ามาลิ้มลองกันที่นี่มาได้เวลาไหนวันไหน แล้วมีราคาโปรโมชั่นยังไงบ้างคะ
ได้ครับ ตอนนี้นะครับที่โปรโมชั่นของอาหารสวิสเนี่ยของเราเนี่ยจะเปิดเฉพาะดินเนอร์บุฟเฟ่เท่านั้นนะครับ ราคา 950 บาทต่อท่านนะครับ แล้วก็ตอนนี้ส่วนลดของเราเนี่ยจะมีของบัตร member ของเราเองนะครับ ในเดือนหน้าเนี่ยเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ มา 4 จ่าย 2 เท่านั้นสำหรับ member ของโรงแรมเรานะครับ แล้วก็ของ KTC ของเราก็จะลด 10%นะครับผม
นี่ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ กับห้องอาหารและโรงแรมอะไรคะ
อาหารแกรนด์คาเฟ่โรงแรม The Grand Fourwings Convention Srinakarin ครับผม
นี่ก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาติดตามเราต่อได้นะคะ รวมถึงติดตามเราได้ทาง Instagram แล้วก็แฟนเพจของเราด้วยนะคะ อาทิตย์หน้าอยู่กับเราต่อทุกวันจันทร์ 11 โมงตรง GMM 25 ค่ะ
วันนี้อ่านและพิมพ์ชีลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นโสดทำไมอยู่ไปให้เศร้าเหงาสวง สนับสนุนรายการโดย น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก ฮัชชา ฮัชชา
มา
ฮัชชา
พอแล้วเธออย่าโหนสิแหมอาชีพเก่านะเธอ
เอาพอแล้ว หอนชอบหอน
นี่ขนาดไม่ใช่เสาสแตนเลสนะโหนใหญ่เลย
เอาถ้าเป็นเสาสแตนเลสนี่ อย่างนี้เลยนะ
Pole dance ตอนนี้โหนแล้วไงคะโหนแล้วพัวพัวพัวรอคนเอากล้วยมาให้
จะนีกินกล้วยเหรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน นะอ่ะไปเข้านะจะพาไปเที่ยวยุโรปจ้า
โอ้
เชิญจ้า
ขอบคุณ
ดูประตูสิจ้าหรูไหมล่ะ
มาก
บ้านฉันเอง
วิลาศวิไล
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
เดี๋ยวรอน้องออกพอดี
เป็นเรื่องปกติแบบนี้นะฮะก็พักๆหนึ่งก็จะมีผู้ชายเดินผ่านแต่ถามว่าเขามองไหมไม่
ไม่เลยฉันเข้าใจว่าเขาเป็นเพศทางเลือก
บ้า
เขาไปไกลแล้วเขาไปไกลแล้วเขาไปไกลแล้ว
ไปไกลแล้ว มี หน้าละตูดบิดจ้ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น